สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมช่อง ไอ้ดัมซิ่งครับ วันนี้ก็พามาดู รถไถครับ
ถอยมาจากข้างหน้า
คูโบต้ากับยันมาครับ ติดหล่มครับพี่น้อง แพ็คคู่เลยครับ
ไปทางไหน ไปทางไหนมา
ดูครับว่าจะเขาจะขึ้นได้ไหมครับ ดูครับว่าเขาทำวิธีไหนครับ ว่าจะขึ้นได้หรือเปล่าครับ
แล้วมุ่งเลย
ก็รอดูครับ นี่ใช้วิธีบินนะพี่น้องนะ บินกับโซ่ครับ
นี่ช่วยไล่ช่วยครับ ขึ้น
นี่อันนี้เขาจะเอา อันนี้ยันมาจะบินนะพี่น้อง ยันมาจะเป็น บินครับ คูโบต้าจะเป็นตัวค้ำยันครับ ดูว่าจะบินขึ้นหรือเปล่านะพี่น้องก็รอดูครับ ว่าจะขึ้นหรือเปล่านะ บินเดี๋ยวนี้ก็อันตรายแล้วพี่น้องนะ เพราะว่ามันอาจจะเสียศูนย์ได้ครับ พวกนี้ ถ้าบินผิดวิธีก็ เสียศูนย์ง่ายแล้วพี่น้องนะ ก็ตอนแรก47 จะติดตั้งหลายรอบแล้วนะพี่น้อง
ไล่ตู้ไล่พวงไล่ไปเลย
ดูครับว่าจะขึ้นหรือเปล่านะพี่น้องรอดู
เอาพี่ไปไหมล่ะถ้าพี่ไปก็ไป
ดูครับ ก็ตอนแรก คูโบต้าติดหล่มนะพี่น้องยันมาดันจากข้างหน้าครับ ลงรอยเก่าของคูโบต้าครับ ก็ติดแพ็คคู่เลยนะพี่น้อง นาลมนี้ก็อันตรายครับพี่น้องนะ นี่ครับมันเป็นน้ำครับ ดูครับว่าจะขึ้นได้หรือเปล่านะพี่น้องนะ เขาเอา โซ่มันกับผ่านนะพี่น้องนะ
นี่จังหวะ นี่จังหวะไอ้ชนตรงนี้
ดูครับ
โซ่ให้มันเข้าไป
ดูว่าจะขึ้นยังไงนะพี่น้องนะคลิปนี้ชมกันยาวๆครับ โอ้โหวันนี้เละพี่น้องนะ เละทั้งวันครับวันนี้ ที่ยืนใหม่ก่อนครับพี่น้อง ดูครับ นี่ ก็ขออภัยภาพอาจจะสั่นนะพี่น้อง
เอาอย่างนั้นเลยเอาแล้วอยากให้มันไปก็มันไป ไม่ต้องเกิน
ครับก็ชมกันยาวๆนะพี่น้องคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายให้พี่น้องได้ชมนะ ทำแต่งานครับ ไม่ค่อยมีเวลาจับโทรศัพท์เลยครับเนี่ย นี่ครับวันนี้ก็มาไถครับนี่มา ช่วยไถเขา ก็ นี่ครับมันจะติดตั้งแต่ทางนี้นะครับนี่แต่แถวนี้นะครับ อันนี้มาเขาว่าจะพ้นนะครับมันไม่พ้นนะพี่น้อง พอหลังจมปั๊บถอยหลังนิดเดียวก็เสร็จเลยครับ โซ่ก็เพิ่งไปเอามาครับเมื่อกี้
เอาขึ้นมา
ก็รอติดตามชมครับว่าจะขึ้นได้หรือเปล่าครับจะใช้วิธีไหนครับว่าจะขึ้นได้หรือเปล่านะ อันนี้จะลองดูกันครับว่าจะขึ้นได้หรือเปล่านะ ลองบินกันเองดูกันนะครับ ว่าจะขึ้นได้หรือเปล่า รอชมกันครับพี่น้อง เป็นวิธีที่อันตรายนะพี่น้องนะ วิธีการวินอย่างนี้ครับ อันตรายครับ ระวังโซ่ดีดเลยนะพี่น้อง พากันมาเล่นโคลนนะครับ งานหยาบครับอย่างงี้ นาลอกไม่จมนะพี่น้องนะ อันนี้นาข้างบนจมครับ ครับครูปตาจะหาวิธีครับ จะหาวิธีขึ้นแล้วพี่น้อง รอชมครับ นะครูปตา จะขึ้นได้แล้ว ครูปตากำลังมองหาครับว่าจะขึ้นยังไงดี เราเปื้อนโคลนครับ อ๋อนี่เขาน่าจะยกคราดขึ้นก่อนครับพี่น้องนะ ยกคราดขึ้น <laughs> ก็ดูครับ จะยกคราดขึ้นก่อนนะพี่น้อง
ช่วงไม่ ให้มันดู
เนี่ยต่างคนต่าง เอาช่วยตัวเองก่อนครับตอนนี้ นะพี่น้องนะต่างคนต่างช่วยตัวเองก่อน ถ้าคันไหนขึ้นได้ก็ มันจะเอากันขึ้นง่ายครับพี่น้อง มันจะพากันขึ้นง่ายแป๊บเดียวครับถ้าคันไหนมันขึ้นได้ก่อนนะพี่น้องนะ ส่วนก็ติดอย่างนี้ครับลำบากหน่อยครับ
ไหนจับมัน เออนั่นแหละ จับมัน เนี่ย จับมันด้วย
ก็ชมกันยาวๆนะพี่น้องนะก็รอชม นะพี่น้องนะ ยาวครับงานยาวครับอย่างนี้หยาบนะพี่น้อง
ลักเล
ไม่เอา
พูดเลยกูลักเล มึงพูดพากด้วยดีกว่า ทำไมมึงไม่พาก
ก็
ลักเลครับ
แบบเละหมดเลยครับพี่น้องนะ
งานนี้
<laughs>
เออ มึงไม่พูดเลยเนาะ
เละครับ
พายอย่างเดียว
ก็เละครับงานนี้เละเละครับหยาบเลยครับอย่างนี้ ก็กำลังคิดหาวิธีอยู่
เก่งพูดด้วยวะ เออ
โอเค นะพี่น้อง ก็รอชม EP ต่อไปครับ ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ